วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.เตรียมเสนอแผนการขยายเปิดเกาะพีพี เกาะไหงเกาะไร่เลจังหวัดกระบี่และเขาหลักเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาเข้าที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ ศบศ.วันนี้ 22 กรกฎาคม เพื่อให้พิจารณารายละเอียดและอนุมัติเพื่อเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวตามกำหนดในเดือนสิงหาคมนี้ หลังทดลองนำร่องในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ 20 กรกฎาคม นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าททท.ระบุว่าแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเน้นเฉพาะจังหวัดที่มีความพร้อมก่อน ซึ่งจะพิจารณาจากสถานการณ์การระบาดโควิดของจังหวัดนั้นๆอยู่ในระดับต่ำและคนในพื้นที่ได้รับวัคซีนจนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นแล้ว โดยตามแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้กำหนด 10 จังหวัดนำร่องได้แก่จังหวัดเชียงใหม่พัทยาบุรีรัมย์กรุงเทพมหานครเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่และพังงาสำหรับ 6 จังหวัดที่ยังไม่ได้นำเสนอแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยว ผู้ว่าททท.ระบุว่าอยู่ในระหว่างการทำแผนที่ต้องมีทั้งการฉีดวัคซีนให้ได้ 70% แผนพัฒนาเมืองแผนการตลาดแผนเผชิญเหตุและแผนประชาสัมพันธ์ซึ่งการฉีดวัคซีนถือเป็นด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้ก่อนหลังจากนั้นจะสะท้อนออกมาว่าพื้นที่เหล่านั้นมีความพร้อมหรือไม่ขณะนี้จึงยังยึดแนวทางการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโรดแมพที่วางไว้ก่อนส่วนจะสามารถทำได้มากหรือน้อยอย่างไรต้องประเมินจากสถานการณ์การระบาดโควิดและความพร้อมในระดับพื้นที่เป็นหลักต่อไป